โอเค
เออ
เออเฮาก็จั่งสิ
ขอบคุณอ้ายที่มา
เราจัดกิจ
เบิ่งถูกเนาะ
อ่าเราจัดกิจกรรมโล โลเพื่อนมานาน
ป๊าด
อันเพราะว่าตอนนั้นถามมันอันนั้นฮอดว่าสิฮอดอัน เวยเพิงก็จะฮดจัดถารอดได้ทั้งเดียวกัน
มี เจ้าของวันเกิดมีแต่คน
จังไดกับพอดีมาลงตัวกันเนาะ
อ่า
หล่อๆสวยๆนะคะ
ดำเนินการต่อท่านครับ
ครับครับครับ โอ้ยมาเมื่อยหลาย ว่าเสียอย่างกับว่าท่านได้กล้าว่าเอา เอาในนามเพื่อนๆของพวกเราก็ไม่มีใครที่จะดีไปกว่าตัวแทนที่จะมา เออให้คำ อวยพรเนาะสุขสันต์วันเกิดให้กับทีมงานของเราท่านคนนั้นก็ขาดไม่ได้นะครับพี่ใหญ่พี่ สุรชัย อาหารเชิญครับ อันไม่อยู่พี่เลยครับ ที่ว่าอยู่หัน
ระยะทางที่ผ่านมา ช่างไกลนัก เห็นประจักษ์ในชีวิตการต่อสู้ แต่ละท่านสู้กันก็น่าดู มุ่งเข้าสู่ประตูสุข พระคุ้มครอง ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดเวียนมาถึง แม้จะเกิด คนละเดือนไม่คำนึง
นาน
ให้นึกถึงความสะดวกและพร้อมเพรียง ครับ ก่อนอื่นต้องขอ
ต่อไปนี้สิได้ สิได้เป็นยูทูบเบอร์นะ
สวัสดี เจ้าของวันเกิด
ใช่
ทั้งเจ็ดท่าน และทั้งแปดท่าน และก็สวัสดีเพื่อน รุ่นห้าร้อยทุกท่านในวันนี้นะครับ กระผม วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ ในนาม ไม่ใช่ผู้อาวุโสคนหนุ่มน้อย ผมจะจำเสมอว่า คนหนุ่มในร่างแก่ ดีกว่าคนท้อแท้ในร่างหนุ่ม นี่คือสโลแกนของผม เพิ่นยังว่าเลยครับขั้นมาสูงไว้นี่สูงไว้ให้มีค่า ถึงชราบางเล็กน้อยบ่เคยท้อแต่อย่างใด งานใดๆก็ทำได้บ่มีว่างปะปล่อยบ่แต่ค่อยแต่ลูกเต่าหาเข้าสู่กิน จิตอาสามีเพียบพร้อมบอกแน่หากมีงาน ให้ประสานไปหาครูผู้เพิ่นดูแลพุ่น ล่องประสานไปบังเชื่อแน่บ่ผิดหวัง มีสตังไปน้ำผัดแห่งนี้เอาเรือหาย ท่านบ่มีแท้ๆให้เอาคำบอกกล่าวเช่าชลาหนุ่มหน่อยสิมารวมซอยงานทันแล้ว
ไปฝึกงานเด้อ
ครับวันนี้ก่อนอื่น ก็ขอแสดงความดีใจกับเจ้าของวันเกิดนะครับท่านแรก คุณพ่อวันชาติบัวสิงห์ พ่อเย่นะครับ ครับผมและท่านที่สองวันนี้ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ คุณพ่อสิทธิเดชตันทสิทธิ์คุณพ่ออวดนะครับ และท่านที่สาม นะครับ คุณพ่อธงธรเชิดสวัสดิ์ อราช ท่านที่สี่ คุณพ่อ ธรรมนูญพิมพ์สิงห์
คุณพี่
นะครับคุณพ่อธรรม
พี่
ท่านที่ห้านะครับ คุณแม่รัชนีคงมั่นซึ่งวันนี้ท่านไม่สามารถเดินทางมาร่วมกับพวกเราได้ก็เป็นวันเกิดในวันนี้ และท่านที่หก ท่านนี้ท่าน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 เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ คุณแม่ พรทิพชา คำลายเตชะพล นะครับหรือว่าคุณแม่ต่อย ท่านที่เจ็ด คุณแม่แพงศรีเสริมสวยนะครับคุณแม่ตี นะครับ ท่านที่แปดคุณแม่ปราณีอสุชีวะ คุณแม่น้อย
สุปราณี สุปราณี
คุณเอ่อคุณคุณแม่ปราณีอสุชีวะนะครับ
สุปราณี
สุปราณี นี่แหละคนว่าคนหนุ่มหน่อย
ลงนา
ท่านต่อไปครับคุณแม่ไพวัน
ชม
ชมสิริหรือว่าคุณแม่จอด ครบเนาะ ครบเรียบร้อย ครับสำหรับวันนี้กับผม
เก้ากับน้อย
ในนามตัวแทนของคณะเพื่อนรุ่นห้าร้อย ก็ต้องขอชื่นชม ที่ท่านได้เดินทางมาถึงวันนี้หกสิบสามปีระยะทางไม่
ห่วย
ไม่ไกล และไม่ไกล
ไม่ใช่หกสิบสามนะคะ
แต่สุขภาพ
หกสิบเจ็ด
เอาหกสิบเจ็ด บวกสี่
หกสิบสามบวกสี่
บวกสี่ อย่าลืมว่าวันนี้วันอะไรนะเพราะว่าวันนี้มีหวยลาวด้วยไม่แน่นะ
สุกสิบสาม
กับระยะทางที่เราเดินมาไม่ธรรมดาทุกท่านต่อสู้ด้วยชีวิตความเป็นอยู่ทุกท่าน บากบั่นมาตลอดแต่เราเดินทางมาถึงวันนี้แล้ว ผมขอชื่นชม สุขภาพ กำลังใจความสมัครสมานสามัคคีของรุ่นห้าร้อยของเรา วันนี้ยังแน่น และก็คงจะแน่นต่อไป นะครับ ดูหน้า ทั้งแปดท่าน ถ้าผมให้อายุแล้วประมาณสามสิบห้าปี นะครับ จริงๆปกติแล้วคนหกสิบเจ็ดปีนี่ หน้าตาเดี๋ยวนี้ดูแล้วมันไม่ธรรมดา ถือว่าสุขภาพท่านดูแลสุขภาพได้ดี นะครับ วันนี้ก็ผมในนามตัวแทนเจ้าภาพก็ต้องขอ ขอบคุณ ทั้งแปดท่านเจ้าภาพ ในงานวันเกิดวันนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน
เอาไม่ได้สิ
จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออาราธนา คุณเจ้าปู่
เอาจับ จับ
วัดบัวขาว ตลอดจน พระสยามเทวาธิราช คุณพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ
ค่ะเอาน้ำเหล้านะ
จงคุ้มครองปกปักรักษา คณะ เจ้าของวันเกิดทั้งแปดท่านตลอดจนเพื่อนรุ่นห้าร้อยของเราทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอเชิญ มอบของ โอ้ยมอบตัวก็จะลอง
ลองซะก่อน ลองซะก่อนจังมอบ
เออเอาได้ อ่ะลองสักก่อนยืนประกบสักก่อน ยืนต่อหน้าเลย
ยืนต่อหน้ายืนต่อหน้า
อันนั้นไปที่ลองนั่นนะ
ให้เนี่ย อาช่วยกันช่วยกันนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ ที่แจ่มใส ทุกวัน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ
ภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ อาเชิญครับเชิญครับ
อ่าท่านท่านพี่สุรชัย อ่า แล้ว เพื่อนผู้ชายเรา
มอบมอบอีกครับหลายท่านช่วยกันก็ได้
ค่ะค่ะ
เอาเอาเนี่ย
ลืมลืม
เพื่อน ท่านท่านอดุงศักดิ์ท่านรัชพล
ลืมรัชพลเร็ว
ท่าน รัชพงศ์ท่าน อาเนกค่ะเป็นตัวแทนตัวแทนมอบแล้วก็พ่อ พ่อ
เอาเฮ้ยทายแน่ ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
อ่า แบ๊ก
ข่อยก็เฮ็ดบ่เป็น
กรุณา อ่าช่วยเป็นตัวแทนด้วยนะคะ
ตัวแทนมอบ
ถือไว้ก่อนนะคะ อ้ามอ้าม
กินไข่บำรุงไข
ครบหรือยังคะครบ่ยัง
อย่าไปแข็งนอกบ้าน
ไม่ได้แบ็ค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 
อย่าอย่าแข็งนอกบ้าน
ไข่บำรุงเด้อ
ค่ะค่ะ
อ่าทุกท่านกรุณาผู้มอบและผู้รับจับจับจับของขวัญไว้
ให้ก้มเด้ อ
หันหน้า
ก่อนนะคะตอนนี้ขอใช้ภาพ
เอามามาจับของก่อน เฮ้ยจับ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 
ที่ระลึกค่ะภาพที่ระลึกที่ระลึกภาพประวัติ
เฮ็ดหยัง
ประวัติศาสตร์ค่ะ
รับรับถ่ายรูปฝั่งนี้ด้วยนะ
โอ้ยถ่ายรูปกับเพื่อน
มาฝั่งนี้ด้วย
เอา หมูเจ้าคือบ่ทายหมู
ได้น้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปถ่ายวิดีโอเร็ว
ข่อยโอ้
ขอให้มี
ตัวไปถ่ายวิดีโอไป
ขอให้มีขอให้มีเมื่อคืน
ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ว่ามันตั้งไปแล้วเขาถ่ายวิดีโอไปแล้วหันหน้ากล้องใส่
อ่าโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ตัวตัวเห็นเห็นว่าทุกคนพ่อ
ขอบคุณแล้วก็ต่อไปก็เรียนเชิญผู้ที่ผู้แทนผู้ที่เกิดคนสุดท้ายนะครับ
โอเค นั่น
ขนมด้วยไหนขนม
ได้ ได้พูดแสดงความรู้สึก
ขนมไหน ให้ผู้ใหญ่ให้
แล้วก็ขอขอบคุณ อ่าอ๋อยังไม่ได้ผูกแขนเลย เพิ่งมาเพิ่งมานะ
เอา
มาเขาเทียนั่นมา
ขออภัย พอเสร็จแล้วก็จะ
เดี๋ยวเขาของ
เอาเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ผูกแขน
กินแม่เชียวกินแม่เชียว
มามาท่านสุรชัยเชิญ
กินเชียวกิน
ผูกแขนเพื่อนด้วยครับ
กินเชียวกิน
คุณพ่อคุณยัง คุณยังเชิญผูกแขนให้
จะแรง
ทีหลัง